ขับรถวิ่งไปเอาได้นะคนนี้อยู่ข้างล่าง
ได้ครับผม
เอาไปให้หมดเลย
เฮ้ยใส่เรือตึงมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับเรือตึงเลย
ได้แล้ว ตึงสุดแล้วในย่านนี้
เรือลำนี้ตึงเลยเปล่าเนี่ย
Legendary สี่
Legendary of Seagull Seagull
เยี่ยวจัง
เกาคุยอะไร ไม่ใบอะไรอ่ะ
ว้าว ก่อน
โอ้เชนมาเลยเหรอ
ทรงเชนเกือบโดนนั้น
อย่าบอกนะว่า
ขอพูดใหม่ว่าทรงเชนเกือบโดน
โดนนะใช่ไหม
ทรงเชนโดนเลย
เดี๋ยวพี่แปะเดี๋ยวพี่แปะเดี๋ยวพี่แปะ
เสาหน้าหัก ผมดึงไว้
ยังทุกนัดยังให้ทุกนัดอยู่
แล้วพี่กลับไปมุมเรือเลยพี่
แป๊บนึงนะขอแปะสำรองแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ทุกนัดเลยหัวทุกนัดเลยหัวทุกนัดเลย ผมซ้ำอีกตัวหนึ่งซ้ำอีกตัวหนึ่ง
อ้ากลางใบหน้ากลางใบหน้ากลางใบหน้า
เสาเสาหัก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 สองเสาหักสองเสาหักสอง
กลางใบหน้ากลางใบหน้า
ยิงยิงให้เราครับยิงให้เราเลย
เอ้ยน้ำน้ำน้ำ
ฝากงานล่างเรือหน่อยครับวอลใครก็ได้
ผมเองผมเองผมเอง
เฮ้ย
ไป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 ยิงต่อเลยไปยิงต่อเลย
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย
เราไม่แวนเดอร์เลยเหรอ
จนครับจน
เฮ้ยยิง ยิงเลยยิงเลยคุณคุณคุณไว้ขึ้นมายิงเลย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่วิทย์เองเมื่อกี้พี่แค่ติดซ่อมเสาเฉย
เดี๋ยวนะ เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เดี๋ยว
มันจะชุบกัน ผมย้ำอยู่ผมย้ำอยู่ มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้เอ้ยพี่พี
จุดหนึ่ง
คุมได้ไหมไม่ได้
ปล่อยตรงแล้วได้อยู่
เสาเสาเสาหักปะ ไม่หักเลยเฮีย
ว้าวน่ากลัวจัง
หัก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 เอ้ยไม่หักอีกเหรอเฮีย
หักสุดแล้วนะ
หักหักแล้วหักแล้วไม่หักอีก
พี่หัก
หักเหรอ
โอ้ยกูเหลือจะเชื่อไอ้ที่
งานล่างเรือเลยครับ
เชนช็อตแบบเป๊ะจัดทำไมไม่หักวะ
ฝากงานล่างหน่อย งานบนเสาหลัก
ผมช่วยได้ผมช่วยได้งั้นได้ผมช่วย
เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยเสาผ่านมันไปเลยนะเมื่อกี้เสาผ่านนั้นไป
เสาฮิตเล็ก
เออไอ้เหี้ยเสาไม่โคตรกากอ่ะเฮ้ยมันตัดหน้าเราโอ้ชิบหายแล้วพี่
เสาหน้าน่าจะเหลือแผลหนึ่งนะ
นี่หักซ้ายเลยอ่ะไม่ผ่านแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้ทัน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 
ไม่หักซ้ายก็ต้องหักขวา
ฝากฝากแปะเสาหน้าแผลหนึ่งนะ อ่าได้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 
พี่พี่พี่กลางใบหลังเลย
วัดดีพี่ก็วัดดี
ว้าว
มันตัดเสาอีกแล้ว
ก็วัดดี
น่ากลัวจัง
ก็วัดดี ก็วัดดีก็วัดมาดิ เอาเสาล้มดิอย่างงี้
ว้าว
ขวาเชียร์หักขวาสุดเลยพี่
<laughs> โดนแค่นั้นเสาล้มไอ้เหี้ย
ได้แล้วพี่อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้ว
ปัดขวาเลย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 
โอ้ตัวเขียวมาสองตัวเลยอ่ะ
เอาให้สุดเอาให้สุด เขากลางใบหนี
พี่พยายามบอดได้ไหมบอดได้ปะ บอดได้อยู่นะมุมมุม ยิงย้ำเสาหลังก่อน
เขากลางใบหนีอ่ะบอดได้เลยนะถ้าเกิดใครอยากบอด
เสาหน้าหักปะ
บอดแล้วเพื่อน
ไม่หักไอ้เหี้ย
ไม่หักครับไม่
แค่แค่นอนโดนเต็มเต็มไม่หัก
คือผมว่า
น่าจะปะไว้สอง
เดี๋ยวโดตัวเขียวตัวเขียวอีกตัวเขียวอีกตัวเขียวอีก
ตัวเขียวสองตัว
โอ้โหแค่ดำ ทำไมตกเรือลึกจังวะเนี่ย คลื่นคลื่น มองไม่เห็นที่อะไรเลย
พี่มุมมุมเราเสียนะพี่
ต้องปล่อยละไม่ไม่ไม่โอเคละไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอไฟหน้าเดี๋ยว อุ้ยยา
เขตเราหมดเฉยๆเนี่ย ไม่หมดเสาหน้าน่าจะหัก
มีเงือกครับซ้ายมือเอาไม่ใช่ของเราไม่ใช่เหรอ
เงือกผมเงือกผมใจเย็น
เปล่า โอ้เรือเร็วไปว่ะหมายถึงของเรา
ได้อยู่
พยายามเก็บให้อยู่
ยัดยัดยัดแคนนอนอย่างเดียว
ที่ที่เชนแบบผ่านเสาเลยนะเมื่อกี้
ก็นั่นแหละเทผ่านเสาแต่มันผมผมก็เป็น
ล้มเหรอ
ไอเทผ่านเสาอะ
อ๋อสัตว์ไม่ต้องผ่านนะเสามึงอะ จับทางมันจับทางมันจับทาง เหลือเชื่อว่าเชนแบบผ่านเสาไปเลย
โอ้เฮียพี่ตกเรือว่ะ ฝากฝากพังงานด้วยครับ
หายละ
เออ
ผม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 หักซ้ายฮะ
ได้ครับ
โอ้มัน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 วันเดอร์บอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บนิดเดียว
ได้อยู่ได้อยู่เล่นได้อยู่
แต่จะไปอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหักขวาวัดให้อะ
เฮ้ยใจเย็นนะรอพี่ก่อนก็ได้
ยิงยิงคนเดียวนะผมเอาชั้นล่าง
โอ้ยเฮียโดนไอรอนไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มันยิงมันมันน่าจะยิงแองแองแองเคอร์บอลมาแต่ว่า
ดักบอด โอ้ โอ้โหเกือบจมแล้วเรือมันนิดเดียวเลยอะ เรือเรายิงมันเจ็บมาก
ฝากชั้นล่างหน่อยนะ
ผมตายนะ เสียงน้ำมันไม่ค่อยดีเลยอะ มันไม่มีเวลาทำชั้นล่างกันเลยอะ
มันยิงกันอย่างเดียวเลย
ถ้าเราบอดได้น่าจะจบจริง
เข้ากันบอร์ด
ยิง
แต่แบบ
มาสอง
ยิงได้นะ
แม่
คนแล้ว
ไปไปยิงไปยิงไปยิงเดี๋ยวผมเคลียร์ชั้นล่างให้
งกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวตัวลอย
เดี๋ยวครับ
ผมกลับมาแล้ว
ไปยิงส่วนมันอะ มันเดี๋ยวผมเอาชั้นล่าง
พังงาเดี๋ยวเสาเสาเราล้มพี่
ไปนะ เดี๋ยวผมกางไว้นะให้
คนคนเน็กไปยิงคนเน็กเน็กคนเน็กด่วนๆเลย
ผมยิงโต้ไว้ให้
ตายเหรอ
เสาเสาเสาหัก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เจ็บน้อย โอ้ตกเรืออีกแล้วโอ้ยเกมเพื่อน
โอ้โห
โอ้ผมงั้นผมหักออกก่อนแล้วกันเนี่ยไม่ไหววะ
ซ้ายออกเลยครับซ้ายออกเลย
โอ้ยตกเรือเหมือนกันชิบหายแล้ว
เอาจิ้มหายแล้วโอ้ my god ได้อยู่มั้งได้อยู่เสาเสาเสากลางบังบังเอ้ยโอ้โหน้ำน้ำน้ำ ต้องรีบกลับมาช่วยผมเลยต้องรีบหาเงือกมา ไม่ต้องไปบอดเรือมันนะเอาเรือ
โอเค
กำลังครับ
ช่วยผมบอดบอดเดอร์หนึ่ง
เขาบอดแล้วเขาบอดแล้วระวัง
ไม่เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ผมกลับเรือแล้ว เขากันบอดเขากันบอดนะระวัง
กลับเรือกลับเรือกลับเรือ
ขึ้น เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เรือทางขวา ไปดึงเสาคนหนึ่งดึงเสา ไม่น้ำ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  ไม่ต้องไปยิงกับมันก็ได้นะเอาน้ำก่อน รีเสาสักคนเสาหลัง
ผมผมดึงอยู่ผมดึงอยู่ ฝากวิทย์ด้วยนะ
วิทย์แต่นะผมอยู่หน้าเรือ
วิทย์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 
วิทย์หน่อยวิทย์หน่อยวิทย์หน่อย
อันอันเฉยอยู่
ผมแปะลึก
ฮ่า
ร้อยละ
ก็ตามมาเพื่อนเหลือเหลือแค่เสาอะ
ขับออกก่อนขับออกก่อน เอาออกตั้งหลักไกลนะ ถ้ารีหมดยิงขวาได้นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เหลือสมอ โอ้ยแหลกหอย แป๊บนึงแป๊บนึง
ใบเรือนี่ป่ะ
ฟินิกซ์
เออใบเรือไอครีเอเตอร์
ออกมารีไกลๆเลยจ้า
เออว่ะไปเลยครีเอเตอร์
ใช่ใบเรือครีเอเตอร์ ดูวง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เราจะออกวงนะถ้าเราหักขวาไปเติบมาเลยนะ
ก็เก็บใบให้ผมเลย เก็บใบสุดเลย เดี๋ยวเรายิงยูเทิร์น ชิว อะไร รออดทนนิดนึงแต่ผมจะให้ยิงซ้าย
มาเก็บใบเหมือนกัน
stream สองชั่วโมงก็ได้แล้วมั้งไปเรือนี้
ใช่ใช่
โอ้ย ตาเรือกู
ทำไมแผน
ตาย
อ่ะใครตายเราเหรอ
ไม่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 ผมเกือบตาย
เฉียวหัวไปดิ
ตรงนี้ให้ให้ทุกนัดเลยถ้ามันขับมาอย่างเงี้ย
เรือมันสุดมากเลยนะมันไม่ไม่มันไม่มีใครยิงเลยมันเอาชั้นล่างกันหมดเลย
ออกแล้วบอร์ดสองเลยบอร์ดสองเลยวัยรุ่น
เปิดไปเปิดไปหนึ่งสู้แล้วเปิดไปหนึ่งสู้แล้ว
บอร์ดสองได้เลยอนุญาต ตอนนี้เลยคุณวอบอร์ดด่วน
ทุกไปเสาเสาเสาหลังหัก
ๆขึ้นได้ไหมคิดว่า เฮ้ยมีคนขึ้นเรือเราเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ผมไม่เหมือนคุณแคทเลยเมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้ my god
คือผมอยู่บนเรือมันแล้วผมตกมา
ไอ้เหี้ยผมตกเรือไอ้เหี้ยอยู่ดีวาร์ปตก What the fuck
ก็คือผมแบบยิงไปตรงที่พังงาเลยอะยืนปุ๊บแม่งไหลตกิ
โอ้เก นไอ้เหี้ยสไนสามนัดไม่ตายโอ้ซิงว่ะ
กลับกลับกลับเรือมาแล้ว
อยู่เรือแล้วเหรอ
อยู่เรือเราครับ
เฮ้ย
เนี่ยมันมันยังมีเวลาบอดอีกเหรออยู่ไหน
โอ้ ใช่บอร์ดเรือเราอะ
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
อืมน่าจะวิ่งลงไปซ่อนผมคิดว่าโอ้สไนสามนัดไม่ตาย
มันเอา supply เราลงมา ตาย
มันไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
What the fuck ผมตายแทน
กูกู้ supply เราคืนก็ได้
ได้ได้ได้มันมันโง่มันโง่มัน drop สมอแล้วแล้วมันเอาเรือมา จริงๆมันน่าจะปล่อยเรือแล้วไหลไปเลยแล้วค่อยเอาสปา
เออปล่อยเรือเราไหลเนี่ยจบเลยนะไอ้เหี้ย
หลอนโลกจัด
มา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  เฮ้ยแป๊บนึง
นึกอะไรไม่ออกเอาสมอขึ้นก่อน
มามามาช่วยผมหมุนคนนึง กดพี่พีเอาชั้นล่างมาเลย แปะรูหนึ่งอะรูซ้ายมืออะ
ได้
หักพังงาเลยพี่พี่เราหักพังงาดีกว่าเชื่อผมมันเรือมันจะเราจะเสิร์ฟมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังงานต่อเลยพังงานต่อผมคน
ผมเองผมเองผมเอง
หักหนักๆเดี๋ยวเก็บไว้ด้วย
อ่ะผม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 หักไว้เกือบสุดอะ
หักไหนเนี่ยหักซ้ายเหรอ
เดี๋ยวเขาว่าขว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 ายิงซ้าย
หักหักขวาหักขวา หักซ้ายไปโดนแน่นอนอ่ะสภาพเนี้ย
มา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 ยิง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 ได้นะ
อืม
วันเดอร์บอม
เออ
โอ้เผาไฟพี่พี่พี
วันเดอร์เรือกูเข้าทาง
ครับ
บันเดอร์
ดับดับไฟให้ผมหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ดับ
บันเดอร์เรือกูเข้าทางมึงอย่างนี้มันตายหนึ่งบ้างเมื่อกี้
ค้างวะ
บันเดอร์เรือกูเข้าทางสัตว์เรียบร้อยหนึ่ง
มันตายหนึ่ง
อุ้ยผมตายด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
พี่พีชุบพี่พีชุบ มัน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 ตกเรือตัวนึง
มันจะกินอาหารเลยที่ตายเฉย
โอ้ต้นไฟ พี่มาแล้วผมเสียนิดนึงนะพี่วิ่งมาชุบอ่ะ กำลังไปทำให้
ไม่ไม่ เรือมันที่เรือมันซากเรือมันซากมาก
โอ๊ย
บอกว่ามันตกเรือหนึ่งตายหนึ่งอ่ะเมื่อกี้
ตกตกเรือหนึ่งตกเรือหนึ่งแล้วก็ตายหนึ่ง
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคน
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือด้านหลัง
โอ้
โอ้ หนึ่งนัดโอ้ยกว่าจะตายเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบ
ตาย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  ทุบก่อนเลยผมดึงสมอให้
เดี๋ยวพี่ไปเอาชั้นล่างต่อนะ
ได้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 
โอ้ต้องช่วยงานชั้นล่างพี่ละทุกคน
ผมไปผมไป
พี่ทำมุมไม่ได้ไม่งั้นมุมพี่เสิร์ฟเขาละ
ผมไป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 
คนเน็กยิงไปคนเน็กเดี๋ยวเดี๋ยวผมชั้นล่างเองพี่พี่พี่ไปขับเลยผมชั้นล่างคนเดียว ผมชั้นล่างคนเดียวก่อน ผมผมวิดน้ำพี่พี่หักแล้วพี่ค่อยมาช่วย พี่ปีวิดน้ำนะพี่
ได้ครับได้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 
โอ้ตกเรือเฮีย
พี่พี่ขับออกก่อน
เรือเรา คุณบอกเกาะ
ทัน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 
ซิ่งแล้ว
อ่า
เราไม่มีวันเดอร์เหรอ
พัง
พี่พี่เอาชั้นล่างเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาชั้นล่างคนเดียวเอง เล่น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 กันบนไปก่อน
อ๋อพี่ตกเรือว่ะแต่เรือเราออกแล้วเรือเราออกแล้ว เหลือเหลือแค่กู้เหลือแค่กู้ กู้ reset เลยครับไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่
รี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 ชั้นล่างก่อนมันมันมันก็น่าจะออกไปรีเหมือนกัน
ฝากฝากหักขวานิดนึงนะหักขวาหน่อย สักครึ่งถึงสักครึ่งทางก็ได้
ได้ได้ได้ผมแปะบอลลูนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือเราออกแบบ
ผมเดินข้างล่างให้ผมเดินข้างล่างให้ผมเดินข้างล่างให้
เรือเราต้องหักซ้ายหักขวาเนี่ยจะออกวงมาเนี่ย
ขวาครับขวา ซ้ายเดี๋ยวออกแบบ หักขวาเลยครับเขาไม่มีมุมยิงแน่
ผมหักแล้วผมหักแล้ว
โอ้ยเงือกแม่งโคตรกากเก้
พังงาพังแล้ว
ใช่ครับ อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวเงือกกูหาย สัตว์บก พี่มาแล้ว
พี่ไปเล่นข้างบนเลยไปข้างบน
ได้ครับ
กินหลอดเขียวไว้ด้วยนะกินหลอดเขียวไว้ด้วยโดนไอรอนมันมาแล้วนะขวามือ
ขอฮะ
ไอ้พวกเคียนี่ชอบสุ่มไฟนะไอ้เฮีย
โอ้ยโย
แต่ผมกลางไม่ได้ให้อะ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้องเดี๋ยวพี่จะบิด
กลาง ไม่ได้พี่ไม่ทันบิดไม่ทัน
ทัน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 นี่ไง
พังอะพังงาพัง
มาแล้ว โอ้พังงาพังอีกแล้ววะยังไม่ได้กู้พังงาเลย
ก็บอกก็บอกแล้วมันบิดไม่ทันเอาเปิดก่อนผมแต่ผมป่าให้แล้วพี่ไปป่ากันเดี๋ยวน่าจะเล่นเสาหลังหัก
โอ้ เสาหลังครับ
ดีนะกลางใบหน้ามาแล้ว
ที่ซ้ายออกนะ
พี่พี่ดับดับได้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 
ซ้ายออกนะ
เอาหรือวัดก็ได้นะถ้าวัดนี่ก็เฟี้ยวอยู่นะเนี่ย
พี่ เออถ้าวัดได้ได้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
มันลองแปะเสา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันเจ็บ
กลางให้ผม
ตายหนึ่ง
มัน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 เจ็บมากพี่
แปะเสากลางให้ผมก่อน เสาไปหมดเลย
ต้องหักไปหมดต้องหักต้องหักขวาไปนะพี่ต้อง
พี่หักซ้ายไปแล้ว
ต้องหักวัดต้องหักให้ยิง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวค่อยวัดเดี๋ยวค่อยวัดมีบอร์ดมีบอร์ดมีบอร์ด
แล้วหักซ้ายออกเลย
บอร์เดอร์บอร์เดอร์บอร์เดอร์ กลางกลางกลางไปออกไปก่อน
อ๋อ
ด้านหน้ากลางเลย
ระวังบอดนะระวังบอดระวังบอด
ดูให้ดูให้
ผมผมผมเดี๋ยวผมปะแถวหน้าร้อย
เสาหลัก เสาหลักเหลือแปด
บอดบอดสอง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 ซ้ายมือซ้ายมือ
เออเห็นเห็นอะไรเห็นอะไร
ขึ้นได้ไหม
น่าจะขึ้นได้ไอไอไอตัวมาใหม่นี่ได้ขึ้นได้ เนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นเอาละ
อีกอันหนึ่งขออันหนึ่งขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
เม็ดนึง
เฮ้ยไม่ตายอีกแล้ว
โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใช่คนอยู่หรือเปล่า
อ้าย
ไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันดึงดึงดึงเสาแล้ว อืม
อ่า thank you ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปหมดยังใช่หมดยัง
ผมรีเสาให้พี่ อ่ะ
ใจเย็น โอ้ยแม่งไม่ได้สวนเลยเฮียพังงากูก็พัง พังงาพังบ่อยชิบหาย
เอาเวนนึกว่าน้ำหมด
โอลามโอ้ยเหี้ยโอ้เกือบตาย
โอ้ย จะลอกกูตกเรืออย่างเดียวเลย
พี่ออกไกลๆก่อนก็ได้นะออกไกลๆค่อยสวนทีเดียวเนี่ยไม่งั้น
เราเราสวนได้ละ
ตอนตอนบวกเราเรามีรูอะ
พร้อมยัง
อืมสวยมุมนี้เนี่ย
ขวาครับ
ฝากฝากยิงฝากยิงแทนได้ฝากยิงแทนได้ รูหลังมันรูใหญ่อ่ะอืมไม่งั้นแปะยาก
ขอเจ็บ
เจ็บมากแล้วนะ
ต้องออกเลยนะต้องออกมาแล้ว
มันเปิดใบแล้วมันจะออกมันจะรีแพ้แล้วนะ โดนเม็ดนึง ของผมน่าน่าน่าของของของผมน่าน่าจะขึ้นได้นะ
เร็วไปว่าเรือมันเร็วชิบหาย
โอ้เรือแม่งโคตรซิ่งไอ้เหี้ยกับเงือกแล้ว
เออ มันรีแพร์ยับเลย
ยังแปะไม้กันปกปักปกปักอะดักบอดตัวนึง โดนเม็ดนึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทะดึ่งอ่ะทะดึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เงือกจะไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย เงือกผมไม่เกิดเหรอ
เนื้อเกิดตรงผมอ่ะไกลๆอยู่นะ
มีนกนะระวังนกนะ นกขวามือ
เล่นแบบมันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นสองใบแม่งเลย
เลยเดี๋ยวพี่
ไว้หน้าปล่อยเซอร์ไปแล้วนะไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวผม จัดการใบหลังอย่างเดียวเอง control ความเร็วเอง
น่าจะยิงซ้ายอะ กระสุนเราจะหมดแล้วนะ ต้องรีบจบมันให้ได้เลยชุดเนี่ย
โอ้ยตายหนึ่ง
มันมันเริ่มสูง สวย
เดี๋ยวพี่ดับให้เดี๋ยวพี่ดับ เอ้ามันไม่ดับวะ เอ้ยไฟ
หักสักทีดิเออหลังหลังหักหลังหัก เสาหน้า
หน้าโดนด้วยปะน่ะ
เสาหน้าโดนบ้าโดนโดนดิเออหักหมดหักหมดหักหมดอ่าจังหวะนี้แหละเรา
โดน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 
มัน
มันตกเรือมาตัวหนึ่งนะ ตกเรือมาตัวหนึ่ง เสาหักอีกเสาหักอีก โดนแคนนอนเสาหัก เฮ้ยมันมันอยู่สองตัวเองนะเรือเรือมันอะ
ใช่ใช่ไม่ปลอดพลาด
พี่พีระวังเรือเรือเราซิ่งแล้วนะ
พี่ต้องมาวิ่งเก็บใบหน้าให้ เก็บใบหน้าให้รอ
ตายตายตาย
สวย ย้ำย้ำย้ำเข้าไปอีกระวังมันหาปูน
หน้าเรือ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 ตกเรือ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 
เอาหน้าเรือตก จมแน่จมแน่อย่างเงี้ยจมจมแน่
อืมเพื่อนอยู่วะน่ะ
จมไม่ได้จมไม่ได้โดนโดนโดนผมแคนนอนออกจม
รอจมแล้วมั้ง
ยัง
เอาไม่จมไอ้เหี้ย
ผมไม่จมไม่จม
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
พี่พี่มายิงต่อผมนะ
ชิต
โอ้ยเหี้ย
โอ้เสียว่ะคุณวอไปไปบอลเลยไปบอลเลย
ยิงไม่ได้นะ
บอลสปาวแคมป์มันไว้ให้ได้ แคมป์มันไว้ให้ได้
ผมยิงตรงนี้ให้
โอ้ย
โอ้ยจะ
ผมผมผมขึ้นไม่ได้นะ ระวังระวังระวัง จม
จมจมโอ้โห
พี่พี่เอาเอาเรือเอาเรือเราก่อนพี่เอาเรือเราก่อน
มัน พี่พี่พี่เปิดใบออกเปิดใบออกเปิดใบออกเลย
มันจะโดดไปเรือเราระวัง เม็ดนึงพี่เม็ดนึงตัวต่อไปเรือเราเม็ด
เฮ้ยโอ้ ยิงไม่ออก
เปิดใบออกได้เลยพี่
ไม่อย่าขโมยของ
บัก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 กับเรือนะผมบักกับเรือมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่จมหรอก เออไม่โดนจบแล้ว
จี จี
เอ้ยเฮียชิบหายกูตาย
อ๋อ
กลับเรือทันกันไหมน้ำครึ่งลำอ่ะพี่วิทย์เอาไว้แล้วสองคัน
เงือกอะดิ
ไม่นะ
ปัญหาคือเงือกเลย
ได้โปรดจะสงสา
อ่าแล้วต้องเปิดไมค์ออกไป
อย่า
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำมันมันน่าจะเด้งกลับมาแล้ว
อย่าได้ห่วงครับฮีโร่มาแล้ว
โอเค
อย่าได้ห่วงครับฮีโร่มาแล้ว
โอ้ยเซ็งอ่ะยิงไม่ออกอ่ะดักอยู่ตรงบันไดแบบเน้นๆเลยอ่ะเมื่อกี้
ผมยิงไปแล้วนะเม็ดหนึ่งเมื่อกี้ยิงแต่มันสไนไปเม็ดหนึ่ง
พี่ยิงไม่ออก
อย่าได้ห่วงครับฮีโร่มาแล้วเมื่อกี้ บอกเลยว่า
เอาเกือบจมเฮีย
อยู่บันไดขั้นสุดท้าย
เกือบจมคู่ดีนะความสะพายมาเยอะเหรอ
ได้ใช้เลยทำเลยได้ใช้เลยอ่ะ
ใช้เกือบหมดด้วยไอ้ฮะ กระสุนเหลือห้าสิบอ่ะ
เอาไปหน้าขึ้นหน่อยพี่
อ่าไปได้ขึ้นกัน
ขึ้นขึ้นขึ้น เออได้ยิงของเลยเนี่ยของอยู่ซ้ายมือ
มีธงด้วย
ของเยอะด้วยอะ
ยาวอยู่นะ
อาหารเอาเอาหมดตอนเนี้ยเราเอาหมดทุกอย่าง
ที่โรงงานเหรอพี่
อ่ะ ต้อง หักขวาได้ไหม อุ้ยกระสุนเยอะอยู่นะ
เอ้ยเหี้ยอะ
พอได้อยู่
เยอะอยู่นะ
ถ้าบันเดอร์กูเหยื่อเยอะกว่านี้นะไอ้สัส หมดไปนานแล้ว
วันเดอร์มีสามลูกก็อยู่กับผมตอนแรกที่ผมยิงโดนออกไปอะ หมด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 
อันนี้กูปะเนี่ย
โอ้ลังพูทั้งนั้นเลยเฮียเอาออกเลย
ยี่มีแต่กูไอ้สัส ใส่ลังก่อนไหมเอาจัดลังไหม เอาหัวเอาหัวจะลังไว้เดี๋ยวทิ้งทีเดียวเลย
โอ้อาหารไอ้เฮีย
ยังคงกำลังคิดถึง
ดูดนานจัดเลย
ไม่ลืมเธอไปเลย สักวัน